โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแกะกล่องรีวิว ชุดแปลงคลัตช์มือของเวฟ 125R นะครับทุกคน นี่ก็พัสดุมาถึงเมื่อวานนะผมก็แกะดูแล้วแหละ เดี๋ยวลองมาแกะ ให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยแกะดูกันเลย ในชุด อันนี้คือชุดเดียวกันหมดเลยนะ เป็นกล่องเดียว ชิ้นแรกก็จะเป็นสายคลัตช์อันนี้จะเป็นสายคลัตช์นะ สายคลัตช์หนึ่งเส้นนะครับทุกคน แล้วก็จะมีมือคลัตช์อีกหนึ่งอัน น่าจะเป็นของโซนิกนะ ลองให้ดู นี่ มีรูกระจกให้ด้วย แต่ว่าไอตัวนี้มันน่าจะ ผมน่าจะไม่ใส่หรอก น่าจะซื้ออีกตัวใหม่มาใส่ เพราะว่าตัวนี้มันจะใส่มันต้องแบบสวมเข้าในแฮนด์ไง แต่ตอนนี้แฮนด์ของเวฟ125มันจะมีที่หูที่หมุนกระจกใส่อะมันเชื่อมติดกันเลย มันถ้าเราจะใส่ตัวนี้เราต้องเลาะตัวนั้นออกมันก็เสียดายแล้ว ตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้เนี่ย สองมือคลัตช์ สองชิ้นละ สามก็จะเป็นชุดพวก อันนี้ครับ สลักอะไรเนี่ยดูใกล้ๆนี่จะเป็นสลักที่เสียบลงในฝาเครื่อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวยึดสายแล้วก็สปริง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวยึดสายด้านบนที่มือ นะ สามชิ้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกปืน กับซีลขาเกียร์ นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฝา เครื่องเจาะให้เรียบร้อย อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้รูเติมน้ำมัน อันนี้เจาะไอตัวกลมๆนี้ก็จะเสียบลงไปตรงนี้ แล้วก็ใส่สปริง ฝาก็เป็นฝาใหม่นะทุกคน แล้วก็ลูกปืนที่แถมให้ก็ใส่ตรงนี้ ใช่แหละ ไอตัวซีลที่เขาให้มา มันน่าจะอยู่ตรงไหนวะ ไม่แน่ใจว่ะ น่าจะอยู่ตรงนี้เปล่า นะ น่าจะอยู่ตรงนี้วะ ข้างบน ก็จะมีประมาณนี้ มีฝา มีลูกปืน แล้วก็มีชุดอะไรข้างใน แล้วก็มือคลัตช์แล้วก็สายคลัตช์ มี5อย่างนะทุกคน ตัวนี้เป็นเวท อันนี้สั่งมาต่างหาก เป็นเวทกึ่ง 1.5 โล โลครึ่ง นี่จะมีตัวซับเสียง เดี๋ยวเราจะทำการใส่กับ125แต่ยังจะเป็นลูกเดิมอยู่นะ อันนี้ซื้อมาเผื่อแบบรถลูกใหญ่อะไรประมาณนี้ต้องใส่คลัตช์มือไง ถ้าไม่ใส่คลัตช์มือนี่คือแขนขาดแน่นอน บอกไว้เลย นี่ก็ห่อไว้ก่อนนะให้เพื่อนๆดูแค่นี้ อุปกรณ์ในการติดตั้ง คือชุดนี้ก็เกิดเราใส่กับลูกเดิมก็ได้นะ ถ้าแบบเราต้องไปเชื่อม ที่ คลัตช์ที่เป็นก้อนเขาเรียกว่า คลัตช์กระเทยหรืออะไรนี่แหละ นะบางคนอาจจะรู้ดีแหละแต่ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นการรีวิว ชุดแปลงคลัตช์มือของเวฟ125นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อมาแปลงใส่เท่ๆก็มีขายทั่วไปตามเพจหรือก็ เว็บแอปส้มแอปม่วงอะไรก็ว่ากันไปมีหมดนะครับเลือกเอาว่า คุณภาพแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกัน การบริการการขนส่งอะไรก็แตกต่างกันไป โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ